ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็อยู่กับผม Iarm นะครับ ในช่อง Iarm นะครับ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับเจ้าตัว n เอ็กซ์ เอ็น นะครับ แล้วก็พาเพื่อนๆติดตั้งเจ้าตัว n เอ็กซ์ เอ็น ไว้ใช้งานกันนะครับ โดยวันนี้เราจะติดตั้งกันที่เซิร์ฟเวอร์ โดยเซิร์ฟเวอร์ที่เราใช้เนี่ยเป็น โอ เอส Ubuntu ยี่สิบสี่จุดศูนย์สี่ นะครับ วันนี้ที่เราจะลองติดตั้งกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับที่เราจะไปติดตั้งกันนะครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับเจ้าตัว n เอ็กซ์ เอ็น กันก่อนนะครับ ตัว n เอ็กซ์ เอ็น เนี่ยคือแพลตฟอร์มที่ให้บริการเกี่ยวกับ Automation นะครับ หรือว่าการทำงานเป็นอัตโนมัตินะครับ โดยที่จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถเชื่อมต่อบริการต่างๆ ได้อย่างรวดเร็วแล้วก็สะดวกมากขึ้นนะครับ โดยเจ้าตัว n เอ็กซ์ เอ็น เนี่ยมีการทำงานคล้ายๆกับบริการของ Zapier หรือไม่ก็ Make นะครับ ถ้าเพื่อนๆเคยได้เคยเล่นมานะครับ ลักษณะการทำงานก็จะเอา node แต่ละ node มาต่อต่อต่อกันนะครับ เพื่อเกิด flow การทำงานของระบบขึ้นมานะครับ และ n เอ็กซ์ เอ็น เนี่ยครับเป็นตัว Open Source นะครับ ซึ่งจุดเด่นก็คือสามารถที่จะนำมาติดตั้งหรือมาใช้งานที่เซิร์ฟเวอร์ของเราเองได้นะครับ หรือว่าที่เรียกว่า Self Host นั่นเองนะครับ ซึ่งการทำงานก็จะช่วยให้เราทำงานในใน part ของการ coding เนี่ยน้อยลงนะครับ หรือว่าเป็น low code แล้วก็ no code ได้ในบางในบาง node นะครับ ส่วนจุดเด่นอีกหลักๆของตัว n เอ็กซ์ เอ็น เนี่ยก็คือจะมีพวกการเชื่อมต่อ API ได้หลากหลาย เป็น Community Node ที่ที่รองรับได้หลายในในท้องตลาดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของ Google เอง ไม่ว่าจะเป็นของอ่าอ่า เอ ไอ ต่างๆนะครับ เราสามารถที่จะ integrate จากภายนอกเข้ามาใช้งานได้นะครับ ก็นี่คือเจ้าตัว n เอ็กซ์ เอ็น นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาติดตั้งกันนะครับ โดยเราจะติดตั้งกันไปที่เซิร์ฟเวอร์นะครับ โดยวันนี้นะครับเราจะใช้เป็นเซิร์ฟเวอร์ ยี่สิบสี่จุดศูนย์สี่ แอล ที เอส นะครับ ผมจะข้ามในส่วนของการสร้างเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็สมมุติว่าตอนนี้ทุกคนมีเซิร์ฟเวอร์ของตัวเองอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟเวอร์แบบ Static ที่ on premise หรือว่าจะ on cloud นะครับ สมมุติว่าทุกคนมีเซิร์ฟเวอร์แล้วนะครับ ก็เราจะไปกันที่ในส่วนของการรีโมทเข้าไปที่เซิร์ฟเวอร์ของตัวเองเลยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์ของผมนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ Ubuntu ยี่สิบสี่จุดศูนย์สี่ แอล ที เอส นะครับ จากนั้นนะครับ สิ่งที่เราจะต้องใช้ในการติดตั้งเจ้าตัว n อ เอ็กซ์ เอ็น นะครับ วันนี้เราจะใช้ Docker แล้วก็ Docker Compose นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ยังไม่ได้ติดตั้งเจ้าตัว Docker แล้วก็ Docker Compose เข้าไปที่เซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็ให้ทุกคนไปทำการติดตั้งให้เรียบร้อยก่อนนะครับ โดยที่เข้าไปที่ Google นะครับ แล้วก็พิมพ์เรื่อง Docker install on Ubuntu ยี่สิบสี่จุดศูนย์สี่ นะครับ นะ ก็ให้เพื่อนๆทำตามขั้นตอนที่เขาได้แนะนำมานะครับ อันนี้คือการติดตั้ง Docker นะครับ พอติดตั้ง Docker เสร็จนะครับ เพื่อนๆก็ มาติดตั้ง Docker Compose ต่อนะครับ ก็เช่นเดียวกันครับ ก็พิมพ์ Docker Compose on Ubuntu ยี่สิบสี่จุดศูนย์สี่ นะครับ ก็ให้เพื่อนๆทำตามขั้นตอนพวกนี้ก่อนนะครับ จากนั้นเนี่ย เราก็กลับมาเช็คดูว่าเซิร์ฟเวอร์ของเราเนี่ยมี ทั้งสองสิ่งนี้พร้อมหรือยังนะครับ ก็คือดูเจ้า Docker ก่อนนะครับ Docker version อ่ะ ถ้ามีนะครับ มันจะขึ้นว่า Docker version ของเราเป็นเวอร์ชันอะไรนะครับ จากนั้นอีกตัวหนึ่งนะครับที่ติดตั้งไปก็คือ Docker Compose นะครับ version นะฮะ อ่ะโอเคครับ ถ้าขึ้นแบบนี้แสดงว่าเราพร้อมสำหรับการที่จะติดตั้งเจ้าตัว n อ เอ็กซ์ เอ็น แล้วนะครับ อ่ะผมขออนุญาตเคลียร์หน้าจอไปก่อนนะครับ มา ต่อไปนะครับ ให้เพื่อนๆสร้าง directory ขึ้นมาหนึ่ง directory นะครับ อาจจะเป็น directory อะไรก็ได้ ของผมตั้งเป็น n อ เอ็กซ์ เอ็น นะครับ จากนั้นกด enter ไปนะฮะ อ่ะผมมีแล้วนะครับ โอเค จากนั้นผม ซี ดี เข้าไปที่ตัว n อ เอ็กซ์ เอ็น นะครับ อ่ะในนี้นะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆสร้างไฟล์ที่เป็น docker compose dot yml ขึ้นมานะครับ ก็คือไฟล์เจ้าตัวนี้นะครับ อ่า touch ขึ้นมานะครับ ก็ นี่ แล้วก็ enter ไปนะครับ จากนั้นก็ให้เราเข้าไป edit เจ้าไฟล์นี้นะครับ อ่า ก็คือตัวนี้ ครับ เดี๋ยว อ่าผมจะ copy ในส่วนของ อ่าไฟล์นี้ไว้ให้นะครับ แล้วก็ ให้เพื่อนๆ copy ไป วางได้เลยนะครับ โอเค นั้นก็ออกมานะครับ พอเราวางเสร็จแล้วเราก็ออกมานะครับ จากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนๆใช้คำสั่งในการ รันเจ้าตัว compose ขึ้นมาก็คือ compose up ลบ d นะครับ จะรันขึ้นมา กด enter นะฮะ ใครที่ยังไม่เคยรันนะครับ มันก็จะไปดึงเอา image ต่างๆ ที่เราได้เขียนไว้ใน Docker Compose เนี่ยมานะครับ ก็อาจจะใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ แต่ไม่นานนะครับ ใครที่รันเรียบร้อยก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ เวลาเช็คว่ามันทำงานหรือเปล่านะครับ ก็ให้เพื่อนๆไปที่ Docker พี เอส นะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นว่า คอนเทนเนอร์มันก็จะรันขึ้นมาอยู่ สาม ตัวนะครับ ตามไฟล์ Docker Compose ที่เราได้เขียนไปนะครับ จะมีอยู่ สาม Service นะครับ ก็จะมีตัวตัว n เอ็กซ์ เอ็น ตัว Traefik นะครับ แล้วก็ตัว Python นะครับ ก็จะรันขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะไปเปิดเจ้าตัว n เอ็กซ์ เอ็น ได้นะครับ โดยพอร์ตที่เราใช้งานเนี่ยจะอยู่ที่พอร์ต ห้าหกเจ็ดแปด นะฮะ ตรงส่วนนี้นะครับ โอเคนะครับ ไปกันต่อนะฮะ ก็ตอนนี้ถ้าทุกอย่างเป็นไปตามที่เราได้ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆก็จะมาเจอกับหน้าเจ้าตัว n เอ็กซ์ เอ็น นะครับ แบบนี้นะฮะ ซึ่งใครที่ใช้งานครั้งแรกนะครับ มันก็จะให้ลงทะเบียนก่อนนะครับ พอลงทะเบียนเรียบร้อย ก็จะให้กรอกข้อมูลนิดนึงนะครับ จากนั้นก็ให้เราล็อกอินเข้าสู่เจ้าตัว n เอ็กซ์ เอ็น ได้เลยนะฮะของผมมี two factor ด้วยนะฮะ ก็สักครู่อ่ะนะครับ ปัจจุบันนะครับ เจ้าตัว n เอ็กซ์ เอ็น อยู่ที่เวอร์ชัน เอ่อ หนึ่งจุดเก้าห้าจุดสาม ถ้าผมจำไม่ผิดเดี๋ยวขอดู ขอดูข้อมูลสักครู่นะฮะ อ่ะ หนึ่งจุดเก้าห้าจุดสาม นะครับ น่าจะเป็นเวอร์ชันใหม่ของตัว n เอ็กซ์ เอ็น ณ ปัจจุบันนะฮะ ก็เพื่อนๆก็จะเจอหน้าตาแบบอย่างนี้นะครับ แต่จะไม่มี flow งานใดๆ เพราะว่าเพิ่งติดตั้งใหม่นะครับ จากนั้นเนี่ยมุมขวาบนของเจ้าตัว n เอ็กซ์ เอ็น เนี่ยจะมี create flow งานอยู่นะครับ ก็สามารถที่จะคลิก create flow งานตรงนี้ได้นะครับ มุมทางฝั่งซ้ายนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของแท็บเครื่องมือต่างๆนะครับ เราสามารถที่จะสร้าง user ให้คนเข้ามาเล่นในตัวแพลตฟอร์ม n เอ็กซ์ เอ็น ของเราเองได้นะครับ แล้วก็โดยการกดที่ไป setting ตรงนี้นะครับ แล้วก็ส่วนของ user ตรงนี้นะฮะ เราก็สามารถที่จะให้คนเข้ามาเล่นของเราได้นะครับ องค์กรไหนที่อยากจะทำเป็นโดเมนภายนอกไว้ใช้ของตัวเองก็สามารถที่จะเอาไอ้ตัว ไอ พี ที่ได้จากเซิร์ฟเวอร์ตรงนี้นะครับ ไป ไป map เป็น domain name นะครับ แล้วก็เอามาให้บริการกับคนภายในองค์กรของตัวเองได้นะครับ ก็ทำแบบนี้ได้นะครับ ต่อไปนะครับเป็นการสร้าง create flow งานขึ้นมานะครับ กดที่ create flow งานนะครับ อ่าหน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะครับ เจ้าตัว n อ n ก็จะมีพื้นที่ตรงกลางให้เราได้เป็นพื้นที่สำหรับการทำ flow งานของเราเอา node ต่างๆ มาเรียงต่อกันนะครับ ซึ่งก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ในวันนี้เดี๋ยวผมจะทดลองเป็น flow งานง่ายๆ ที่ทำให้ทุกคนอาจจะเห็นภาพก่อนว่า n อ n มันมันคืออะไร มันทำงานแบบไหน และเราจะประยุกต์เอา n อ n เนี่ยไปใช้ในงานของเราได้อย่างไรนะครับ n อ n เนี่ยครับมีด้วยกันอยู่ สาม node ที่อ่าสาม node คือสาม group node ที่เราต้องรู้จักก่อนก็คือเป็น node ของ trigger แล้วก็ node ทั่วไป แล้วก็ node ของการ action ต่างๆนะฮะ trigger ความหมายคือเป็นตัวบอกว่าให้เรา มันต้องมีอะไรมา trig เราหรือว่ามีอะไรมามามาบอกให้เราทำทำงานต่อไปนะครับ ก็คือเขาจะเรียกว่า trigger node trigger node มีด้วยกันหลายแบบไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ webhook นะครับ อันนี้ก็คือ trigger node สังเกตง่ายๆคือ trigger node เนี่ยจะมีเจ้าตัวสายฟ้าอยู่นะครับ สายฟ้าอยู่สีส้มๆตรงนี้นะครับ ก็คือเรียกว่า trigger node เป็น node ที่เอาไว้ trig เราอย่างที่บอกไปนะครับ อย่างเช่น webhook เนี่ยก็คือไว้ hook ข้อมูลจากตัวแพลตฟอร์มที่เราเอาไปต่อไว้ ไม่ว่าจะเป็น LINE โอ เอ เป็นแพลตฟอร์มพวก Drive ต่างๆนะครับ มันก็เมื่อไหร่ที่มีการอัปเดตหรือ Input ข้อมูลเข้ามานะครับ มันก็จะไป hook ข้อมูลมานะครับ พอ hook เสร็จแล้วมันจะเอามาส่งต่อที่ node ต่อไปนะครับ ก็อยู่ที่ว่าเราข้อมูลที่ได้มาเนี่ยเราจะเอาไปทำอะไรต่อนะครับ ผมยกตัวอย่างเป็นอย่างนี้แล้วกันนะฮะจะได้เห็นภาพเป็น Chat Trigger นะครับ เปรียบได้กับเป็นแพลตฟอร์มในการแชทนะครับ แต่อันนี้มันเป็น Chat Trigger ที่ให้เราไว้ทดสอบในตัว n อ n นะฮะ เราก็จะมีตัว Chat Trigger นี้นะครับ เปรียบเสมือน Input ของเราก็คือช่องแชทนั่นเองนะครับ จากนั้นเนี่ย ผมจะให้มันไปต่อกับ เอ ไอ เลยนะครับ ก็คือเจ้าตัว node ของ เอ ไอ Agent ตรงนี้นะฮะ ก็คือเราจะทำแชทเข้ามานะครับ เราพิมพ์เข้ามาเสร็จปุ๊บให้ เอ ไอ เนี่ยดึงมาประมวลผลแล้วก็ส่งกลับไปว่ามันคืออะไรนะฮะ ว่า เอ ไอ จะตอบอะไรกลับไปนะครับ ตรงส่วนนี้เราก็จะใช้เป็น node ของ เอ ไอ Agent นะฮะ เราก็เข้ามาตั้งค่าก่อนนะครับว่าตรงนี้นะครับทำให้ทำงานยังไงก็เป็น prompt ของ user message อยู่ตรงนี้นะครับ ฝั่งซ้ายนะครับจะเป็นในส่วนของ input ข้อมูลที่ได้มา ก็คือถ้าเราเอา node เนี้ยมาต่อนะครับ Input ที่ได้มาก็คือเราจะได้มาจาก node นี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย Input ตรงนี้คือ Output ของ node ก่อนหน้านะครับ ส่วน Output ตรงนี้ คือการกระทำของ node ปัจจุบันนะฮะ ของแต่ละตัวเนี่ยจะมี Input Output ของตัวเองนะฮะ ถ้าเป็น node ที่ หนึ่ง ก็คือ node Trigger เนี่ยจะมีแค่ Output นะครับ Input ก็คือมาจากสิ่งที่เราได้ไปให้เขาดึงมานะฮะ อันนี้ก็จะ Output ออกมา พอ Output ออกมาเสร็จปุ๊บ ก็จะมาเป็น Input ของ node นี้นะครับ แล้วพอ node นี้เอาไปกระทำอะไรสักอย่างหนึ่ง node นี้ก็จะส่งเป็น Output ออกมานะฮะ จากนั้นเราก็พอได้ Output ออกมาเสร็จปุ๊บ เราจะเอาไปส่งไปไหนต่อ จะไปต่อเข้าตัว Google Sheet จะไปส่งกลับไปบอกอาทางฝั่งที่ฝั่งลูกค้าหรือว่าฝั่งคนที่เขาแชทมาหาเราก็สามารถที่จะต่อ node นี้กลับไปได้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองสอง node นี้ก่อนนะฮะแล้วจะให้ดูว่า Input และ Output ที่ออกมามันเป็นลักษณะไหนนะครับ ในส่วนนี้นะครับ เอ ไอ Agent เนี่ยจำเป็นที่จะต้องมี node ที่มันดอกจันไว้ตรงนี้นะครับ ก็คือ Chat Model เปรียบเหมือนสมองของเจ้าตัว เอ ไอ Agent ตรงนี้นะครับ ผมใช้เป็นของ Open เอ ไอ แล้วกันนะครับ ตรงส่วนนี้ก็จะมีให้เลือกเป็น Open Router หรือว่า Open เอ ไอ ก็ได้นะครับ Open Router ก็จะจะสามารถที่จะต่อเป็นโมเดลอื่น ๆ ที่นอกค่ายของ Open เอ ไอ นะครับ ไม่ว่าจะเป็น DeepSeek Gemma อะไรเงี้ยนะครับ Gem อ่า ใช่ Gemma นะครับ อะไรเงี้ย เราก็เลือก ผมเลือกเป็น Open เอ ไอ แล้วกันนะครับ ใครที่มี Account ของ Open เอ ไอ นะครับ ก็สามารถที่จะมาใช้งานตรงส่วนนี้ได้นะครับ ก็วิธีการใช้ก็คือเรากดที่ create new credential ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆจะยังไม่มีตรงนี้เพราะยังไม่ได้สร้างขึ้นมานะครับ กดที่ create new credential ตรงนี้นะครับ และเราก็เอาตัว เอ พี ไอ key ของ OpenAI มาใส่ไว้ในตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็อันนี้ไม่ต้องใส่นะครับ ตามนี้กด save นะครับ เราก็จะได้ OpenAI ขึ้นมา จากนั้นโมเดลนะครับ ก็จะมีโมเดลของ OpenAI ให้เราเลือกนะครับ ผมเลือกเป็น จี พี ที โฟร์ โอ นะครับ เนี่ย ตรงส่วนนี้นะฮะ กด Save นะครับ ในส่วนของ Prompt Engineer นะครับ เราก็ใส่ ผมใส่เป็นให้ตอบอข้อมูลเป็นภาษาไทยเท่านั้น อ่า โอเค นะครับ เดี๋ยวเราลองก่อนนะฮะ อ่ะ วิธี วิธีการลองนะครับ เราก็กด Open Chat ตรงนี้ขึ้นมานะครับ ปึ้ง เนี่ยมันจะมีช่องแชทให้เราพิมพ์อยู่นะครับ อยู่ทางด้านซ้ายมือล่างตรงนี้นะครับ แล้วก็ลองพิมพ์ดูนะครับ สวัสดีครับ อ่านะครับ แล้วเรากดเข้าไปดูที่ตรงนี้นะฮะ อันนี้คือ output ที่ได้จากที่เราพิมพ์เข้าไปคำว่าสวัสดีครับ มันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็คือเป็นรูปของไฟล์ JSON นะฮะ ก็คือตรงนี้คือ key ตรงนี้คือ value นะครับ ก็จากนั้นเนี่ยเราเอาเจ้าตัว เอ ไอ นะครับ มาดึง เห็นไหมครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็น input ละ ก็คือ output ของเมื่อกี้นะครับ จะมาเป็น input ของฝั่งที่เป็น node ของ เอ ไอ นะฮะ เราก็สามารถที่จะดึงตัว อ่า input นี้มาใช้ได้เลยนะครับ โดยดึงมาแบบนี้นะครับ โยกดึงมาเลยนะครับ มันก็มันก็จะมีผลลัพธ์ขึ้นมาให้เราดูนะครับ ให้ตอบอยู่ในรูปภาษาไทยเท่านั้นนะครับ โดยข้อความเนี่ยก็จะเป็นตามนี้ อ่า ผมใส่ให้มันหน่อย โดยข้อความคืออันนี้นะฮะ นี่นะครับ อ่ะ โอเค เซฟนะฮะ เดี๋ยวเราลองทั้ง flow นะฮะ ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ โป้งนะฮะ นี่นะครับ เพื่อนๆจะเห็นมันหมุนหมุนเมื่อสักครู่ก็คือมันเข้ามาทำงานที่ node นี้เสร็จปุ๊บมันก็จะมาทำงานที่ node นี้ จากนั้นเนี่ยมันก็จะ output ออกไปนะฮะ output ออกมาก็คือนี่ครับ สวัสดีครับ เห็นไหมฮะ หรือว่าเรากดเข้าไปดูที่ตรงนี้ก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ output ตรงนี้ก็คือสวัสดีครับ นั่นเองนะฮะ จากนั้นเนี่ยสมมติว่าเราถามว่าเกี่ยวกับเรื่องอะไรดี เพื่อที่จะทดสอบว่า เอ ไอ มันทำงานได้จริงอะไรอย่างนี้นะครับธงชาติละกัน ของประเทศ อืม แป๊บนึงนะ ประเทศไทยนะฮะ มีกี่สีนะครับ ผมเอาแบบนี้ก่อน เป็นพร้อมง่ายๆ อ่ะนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ธงชาติของประเทศไทยมีสามสีนะฮะ ก็อันนี้คือการทำงานของลักษณะของเจ้าตัว เอ ไอ นะฮะ ก็จะตอบมาแบบนี้ ทีนี้เราจะเอา output ตรงส่วนนี้ไปทำอะไรต่อนะครับ ก็สามารถที่จะกดโหนดตรงนี้ต่อไปได้นะครับ เอาไปต่อกับ หรือว่าเอาไปบันทึกลงในส่วนของ Google Sheet อะไรอย่างเงี้ย เพื่อนๆก็ที่จะสามารถที่จะมาสร้างโฟลงานของเราก่อน แล้วก็เอามาโหนดมาต่อได้นะฮะ อันนี้คือการทำงานของเจ้าตัว n eight n นะครับ ซึ่งเดี๋ยวในวันนี้จะเป็นการติดตั้งแล้วก็แนะนำประมาณเท่านี้นะครับ แล้วก็ในคลิปต่อไปเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาลองพาทำในส่วนของโฟลงานที่เอาไปใช้ได้จริงๆ แล้วก็ เพื่อให้เพื่อนๆได้เห็นว่า อ๋อ มันทำงานอย่างนี้นะครับ ซึ่ง ปัจจุบันเนี่ยมันก็ทำงานได้แล้วนะครับ ซึ่งอยู่ที่ว่า flow งานของเพื่อนๆจะเป็นแบบไหน บางคนอาจจะไปต่อกับ LINE โอ เอ หรือว่าเอา LINE โอ เอ มาเป็น อ่า input แรกได้นะครับ เป็น webhook มา มีคนเหมือนเราทำแชทบอท เอ ไอ ของเรานะครับ ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ โอเคครับเพื่อนๆวันนี้มีประมาณเท่านี้นะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่ มี ข้อสงสัยหรือว่าอยากจะให้ผมทำคลิปใน เรื่องอื่นๆ หรือว่าเรื่องใดเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ ส่วนใครที่ชอบวิดีโอลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ ชอบสาระประมาณนี้นะครับ ก็ช่วยกด ไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ